สวัสดีครับพบกับผมก้องงิงินะครับ คลิปนี้จะพามาเล่นปืน Scar L นะครับ ปืนไรเฟิลจู่โจมตัวใหม่ของ ทหารสหรัฐอเมริกานะครับ ความแรงอยู่ที่ 26 เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะเล่นได้ประมาณไหนนะครับ อันนี้เป็นด่านระยะใกล้นะครับ ก็จะหวดแม่งแบบใกล้ๆเลยนะ โอ้โห ยับยับ ลูกซองเถื่อนมาก เรียบร้อย ก็เลเซอร์เปิดปิดได้เหมือนเดิมนะครับ ติดเลเซอร์กล่องมาให้นะ แต่ผมแนะนำให้เปิดเล่นดีกว่านะครับ
Chain headshot. Chain headshot.
ยิงหัวง่ายนะ ปืนมันจะเด้งขึ้นหัวเหมือนปืน ARC A3 นะครับ
Chain killer.
แต่ว่า ARC A3 ยังไงก็ดีกว่านะ ถ้าเทียบกันกับ 2 กระบอกนี้นะครับ
Headshot.
จริงๆมันมีรุ่นติดบอมด้วยนะ สกา แต่ถ้าติดบอมมันจะไม่ติดเลเซอร์
Chain headshot.
เฮ้ย ไอ้สัตว์กูยิงมาตั้งนานสุดท้ายโดนลัด
Chain killer.
โอ้เฮ้ย ตายเลย แม่งมาเกิดตรงนี้ เนี่ยถ้าระยะไกลมันจะกระสุนมันจะเด้งๆนะ แต่ถ้ายิงแบบไม่เล็งก็พอๆกันเนี่ย ผมว่านะ ส่วนตัวผมว่าเล็งกับไม่เล็งพอๆกันนะกระสุนแม่งจะขึ้นเป็นแถวแบบนี้เลย ต้องคอยคุมเมาส์ฮะดึงเมาส์ลงนะเวลายิง
Double kill.
เฮ้ย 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 เรียบร้อยไม่ทันลูกซองเลยเหี้ยแม่งหวดรัวรัวรัวเลย โอ้โห ไอสัตว์โดนนัดเดียว ถามว่าเล่นยากไหมก็ไม่เท่าไหร่นะครับมันเป็นปืนแบบ ก็ยิงง่ายอยู่นะ ไม่ถึงกับยาก แต่ก็ไม่ได้แบบง่ายเกินไปอ่ะ แต่ถ้าคน เคยเล่นปืนอื่นๆมาน่าจะชินนะ พวกแบบพวก ARC A3 อะไรพวกเนี้ยน่าจะชินกับมัน เพราะว่า วิถีกระสุนมันคล้ายๆกันนะครับ
Triple kill.
เฮ้ยลูกซอง โอ้ยเหี้ย เฮ้ยสไนไม้ มีตัวยืนเหม่อหนึ่งตัวครับ หลอยครับหลอยน้องๆเขาหน่อย
Chain killer.
แต่ผมว่าถ้าเทียบกันแล้วผมว่าสู้ T77 ไม่ได้อยู่ดีนะ เป็นปืนที่คนไม่ค่อยเล่นกันนะครับ ไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะปืนเนี้ย แล้วก็มันก็ไม่ค่อยเอามาขายด้วยนะครับนานๆทีจะเอาเข้ามาขาย ถ้าถามว่าเป็นปืนหายากไหมมันก็ไม่เชิงครับไม่ใช่หรอกไม่ใช่ปืนหายากหรอกปืนนี้มันก็ แค่ว่ามันไม่ค่อยเอามาขายเฉยๆอะ แล้วก็คนอาจจะซื้อแล้วก็ไม่ได้เปิดเล่นกันนะ ส่วนมากเล่น T77 กันเดี๋ยวนี้ T77 ซอมบี้อะไรเงี้ย ไอ้ลูกซองมึงนี่แรงนะดูดิ แม่งหนึ่งนัดสังหารแล้วเลือดผม142นะแรงมากอะหัวมีดไปสับมันดีกว่าสุดท้ายก็ไม่ทันลูกซองนะ โอ้ยโอ้ยหลอยหลอย ลูกซองมันแรงผมไม่อยากบวกเลย ดูดิ ลูกซองสองดอกทองเขาโคตรแรงเลยนะฮะ โอ้ย ล่วง คน เจ็บ กูก็เจ็บ โอ้ยเหี้ยตายเลย แรงจริงนะซองควงมันเนี่ย ต้องเจอธนูต้องเจอธนู ให้ <laughs> ลุมอะจังหวะนี้ต้องลุม ไอ้ปืน XM7 TBA นี่เสียงแม่งเหมือนสกามากเลยนะ เจ็บไหมล่ะ โอ้ยโอ้ยกูดีเจ็บโดนลุม ไอ้ซาด ระยะใกล้ก็พอเล่นได้อยู่นะฮะ ผมว่ามันยิงหัวง่ายนะปืนเนี่ย เสียดายผมไม่ค่อยคมที่หัวนะ ผมเน้นยิงตัวนะครับ โอ้ยธนูเอาเลย เฮ้ยสไนมา โอ้ย <laughs> หลอยหลอย หลอยหลอย P77 ให้
Double kill.
XM7 เสียงแม่งเหมือนปืนผมเลยเดี๋ยวผมให้ดู
Chain killer.
ไอ้เหี้ยเสียงกับฝาแฝด เขาผู้พัฒนาเขาไม่ค่อยคิดจะทำเสียงปืนใหม่ๆนะเหมือนขี้เกียจอะเอาปืนเข้ามาแต่ว่าเสียงเดิมๆอะถ้าสังเกตดีๆนะครับ เวลาเปลี่ยนลูกกระสุนเปลี่ยนแมกกาซีนปืนอะเสียงแม่งซ้ำกันด้วยซ้ำไปนะ
Headshot. Double kill.
อย่างปืน XM7 TBA นะครับ ตอนเปลี่ยนแมกกาซีนนะเสียงแม่งเหมือนเปลี่ยนลูก M4A1 อะเสียงเดียวกันเลยนะ แค่คนละท่า
Chain killer.
โอ้ย
Headshot. Double kill.
ไม่ตายเว้ยระเบิด2ลูก
Triple kill.
เอา ลาดกูหมด โอ้ยลูกซองมันมาอีกแล้ว นั่นไง ซองแม่งแรงจริงอะ หวดเอาหวดเอาเลยเอา ไม่ถึงเอา ไม่ถึงเอามันขึ้นมานึกว่าไม่ถึง ทางนี้เว้ยน้อง
Triple kill.
อะไร เฮ้ย เจ็บไหมล่ะ มึงไม่เห็นจริงดิยืนหันหลังให้มันยิงอ่ะ โอ้ เซ็งเป็ดเลย แตก แตกแบบงงๆนะเมื่อกี้นี่ เฮ้ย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 นูระเบิด หลบก่อน เอาไอ้น้อง เอาให้ <laughs> โคตรทะลึ่งเลย เล่นแบบนี้เล่นบอลโดนส้นตีนนะ เฮ้ยไม้ก็เอาให้
Chain killer.
ระยะไกลมาระยะไกลกูได้เปรียบ เฮ้ย ว่าไงพี่ เอ้ยไอสัตว์ขนาดกูกระพริบกูยังโดนแม่งยิงตายนะ แน่นอนจริงๆว่ะ ฮะ ได้ดาวทองซะด้วยแสดงว่าล่อพวกกูมาหลายตัวแล้วสิเนี่ย จึ๊ก เอาดิเอาดิโอ้ยสัตว์เอ้ยยิงหัวกู ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย reload ถังแก๊สพร้อมไอสัตว์ OA แมทคิวไม่ แม่งอึดแม่งอึด โอ้ย ขว้างระเบิดไปแล้ว เอาไปอีกลูกนึง บึ้ม หน้าสั่นหน้าสั่นจึกหลอยหลอย
Triple kill. Chain killer.
Reload มันก็เล่นดีของมันอยู่นะครับ ยิงแบบทีเผลอนี่โคตรดีเลย ใครวะฮะใครเล่นของเกรียนใส่กูนักหนาเนี่ย เรียบร้อย แต่ไอสัตว์แฟด สนุกนะครับก็เป็นปืนที่แจ๋วกระบอกหนึ่งก็ว่าได้นะ เล่นสนุกดี เล่นแก้เบื่อ ไอสัตว์เอ้ยซองขาวมันแรงมาก หลอย เฮ้ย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 โอ้ยเกือบตายเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยวิ่งตามมาเก็บกูอีก เปรี้ยวเปรี้ยวเหรอเปรี้ยวเหรอ เปรี้ยวนะทำไมไปไหนไปไหน โอ้ยโอ้ยโอ้ยระเบิดเกียนอ่ะเอาไปมั่งดิอ่ะ เอาไปมั่งอ่ะเปี้ยงใส่กูใช่ไหม เอ้ยมา โอ้ย โอ้ยเอาโดนลุม เอาระเบิดให้มันกินก่อน เอาไป ไม่ตายว่ะ ไม่เหลือ โอ้ย จ้าเอ๋ เฮ้ยกูจะโดนแม่งยิงไหมเนี่ย บึ้ม บึ้ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสือกมาเกิดตรงนี้อีก บึ้ม ขว้างระเบิดไปแล้ว ไอ้สัตว์หลอยกูดียัง แน่แน่แน่นึกว่าจะกระโดดฆ่าตัวตาย เอ้าทำไมโดนมันยิงตายวะอาร์คมันแรงกว่านะ เอ้ย เฮ้ยเริ่มหัวร้อนนะ ให้ อ้าว แตกต่อหน้าต่อตาเลย ไอสัตว์ เฮ้ยธนูธนูธนู ยิงใครพี่ ไอเวนเนอะลูกซองนี่ประจันหน้าแม่งไม่ได้เลยนะกระเด็นเลยนะ ลูกซองแม่งแรงมากนะ โอ้ยอาร์ค A3 ก็แรงนะ ดูถ้าจะมีหัวกระสุนกันทุกคนเลยมั้งเนี่ย เออ เอ้ยไอ้เหี้ยลูกซอง
Headshot. Double kill.
ปิดฉากครับปิดฉากก็ใครที่ชื่นชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมสักหน่อยนะ ครับ
Red team win.
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ95ตัว